น้องครับพูดถึง AI นี่คือ AI 4 ตัวที่บอกได้เลยว่า ท็อปฮิตระดับโลก น้องใช้ตัวไหนบ้างครับใน 4 ตัวนี้ ChatGPT เนี่ย พี่บอกเลยนะฮะ ตัวเนี่ยทำไมถึงเป็นกระแสรู้ป่ะ เพราะมันคือ AI ที่ feel friend ที่สุด เพราะ ChatGPT เนี่ยเป็น AI ที่ใช้ในการออกแบบการทดลองได้ดีมาก 2 ครับ อันนี้ใครใช้บ้าง Gemini จริง ๆ ชื่อเต็มคือ Google Gemini คำว่า Google หมายความว่าไงฮะ แปลว่ามัน based on big data ที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็คือ Google 3 ครับ ใครใช้บ้าง ถกเถียงกันอยู่ว่าอ่านว่าอะไร Claude ตัวนี้ดีมากเลย ดีตรงไหนไหมฮะ น้องเคยมีเอกสารเยอะๆไหม ข้อมูลเยอะๆ ที่มันเป็นแบบตำราหลายๆ พันหน้าเนี่ย น้องโยนให้ Claude เลย แล้วบอกว่าไอ้ข้อความทั้งหมดในตำราตัวเนี้ยสักไฟล์ตัวเนี้ยช่วยสรุปออกมาสั้นๆ ได้ไหม และสุดท้ายครับ Microsoft Copilot ชื่อเต็มคือ Microsoft Copilot แปลว่ามันลิงก์กับ Microsoft Office